โอ้แต่ละน่ารักจังเลยมีการสวัสดีย่อแล้วหนึ่งนะคะท่านที่สองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะผู้เข้าแข่งขันกันก่อนดีกว่า
ครับผม
ยูโรสัมภาษณ์คนแรกเนี่ยเขาชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรครับ ชื่อกัน
ชื่ออะไรนะ
ชื่อกันครับ
น้องการน้องการ
น้องกัน อายุเท่าไหร่ครับ16 ปีครับผม
อุ้ย อายุเท่ากันเลยค่ะ16
ครับ
น้องการน้องการเป็นคนตรังไหมจ๊ะ เป็นคนตรังไหนไหนพูดภาษาตรังกับพี่ยูโรสัก3ประโยค อะไรก็ได้อยากบอกพี่ยูโรว่าอะไร
น่ารักจังเลยค่ะ
อันนี้ภาษาตรังเหรอลูก
อ่ะ <laughs>
ขอภาษาตรังลูกขอภาษาตรัง
คำว่าอะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้มีการกระซิบกระซาบกันด้วยอะไรอ่ะ <laughs> พูดเลยลูกพูดเลยลูก
น่ารักจังคู่ค่ะ
น่ารักจัง
น่ารักจังฮู้
เขาพูดมาเขาพูดมา
โอเค ท่านที่สอง
น้องกันครับเรียบร้อยท่านที่สองชื่ออะไรครับ
ท่านที่สองค่ะ
ค่ะชื่อพรค่ะ
ชื่อคุณพร
พี่พร
พี่พรอายุ 16ป่ะฮะ
48
48สวัสดีครับ
ไหว้สวย
เป็นคนตรัง
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนจังหวัดสระแก้วค่ะ
จังหวัดสระแก้วมาทำงานที่ตรังใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ มาอยู่ที่นครศรีธรรมราชค่ะ
โอ
อ๋อมาอยู่ที่นครศรีธรรมราชไม่ไกลมากใช่ไหมฮะ
้
ค่ะ
พี่พรค่ะดูละครน้องยูโรหรือยังเอ่ย
ดูค่ะ ดูจนจบเลยค่ะ
โอ
โอ้ยขอ้บคุณครับ
ย ชอบฉากไหนที่สุด
ชอบทุกฉากเลยค่ะยูโรน่ารักมากค่ะ
คุณถามคุณพรว่าชอบฉากไหนที่สุดคุณพรบอกว่าชอบทุกฉากแต่ฝั่งทางนี้บอกว่าชอบฉากเลิฟซีน
ฮะ <laughs>
เอามาสัมภาษณ์เขาดีกว่า
โอเค
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะ
ชื่ออะไรจ้า
ชื่อพานค่ะ
อะไรนะจ๊ะ
ชื่อพาน
น้องตาลน้องตาลเป็นคนตรังไหมจ๊ะ
คนฟังค่ะ
พี่อยากรู้จังเลยอะว่า ฉากเลิฟซีนที่ชอบอะเป็นฉากไหนหรอ <laughs> ออกสื่อไม่ได้หรอ
ฉากที่ทะเลบนเรือ
โอ้ยฝั่งทางนี้กรี๊ดเลย
มันเป็นยังไงครับทำไมถึงชอบครับ
ฉาก
มันหล่อน่าดูมาก
โอ้ยมันหล่อเลยนะ
หล่อมาก
หล่อมากชอบฉากทะเลบนเรือนะอ่ะ
ครับผม
ทีนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวขออธิบายกติกานิดนึงขยับนิดนึงนะคะคือฝั่งทางนี้นะคะตรงนี้เนี่ยจะมีรองเท้านะคะของเฮฟวี่เนี่ยหลากหลายแบบเลย ทุกคนเนี่ยจะได้เลือกคนละแบบที่ชอบแล้วก็เอามา present ตรงกลาง present ยังไงก็ได้ให้หนุ่มคนนี้เขาซื้อถ้าเขาซื้อคู่ไหนคุณชนะคุณได้รองเท้าคู่นี้ไปเลยโอเคไหมคะ
อ่า
present ยังไงก็ได้ตูนมีเวลาให้คนละ30วิ
30 วินาที
ใช
โอเค่
ใช่โอเคไหมคะ อ่ะคนแรกที่ขึ้นมาเลือกก่อนเลยลูกเอาคู่ไหนดีคะ
อยาก present คู่ไหนครับผม
นะ เอาคู่ไหนดีคะอ๋อมีทีมงาน อันไหนก็น่าแล้วแต่เขาสิ หนึ่งท่านแล้วนะคะท่านที่สองค่ะ คู่ไหนดีคะเอารองเท้าบูท
อ่า โอเคครับผม
โอเค น้องตาลสาวแซ่บของเราเอาคู่ไหนดีจ๊ะ เอาคู่นี้นะคะเชิญค่ะพี่รอก่อนนะ ในระหว่าง present เราขอเพลงสนุกสนุกหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้แหละนะคะ
ต้องมีเพลงคลอระหว่าง present นะฮะอ๋
ใช่แต่ present ยังไงก็ได้ให้เขาเลือกซื้อรองเท้าคู่นี้อ่ะคนแรกตรงกลางลูก
อ
present ให้พี่ยูโรนะมองไปที่พี่ยูโรนะอ่ะพร้อมค่ะ music come on present ทำท่ายังไงก็ได้ เดี๋ยว น้องงงว่า
อ๋อ present แบบในการพูดหรือว่า present ในการโชว์แค่
โชว์ค่ะโชว์อาจจะเดินแฟชั่นโชว์หมุนซ้ายหมุนขวายก
อ๋อนึกว่าให้พูดไม่ต้องพูดเลย
ไม่ต้องพูดค่ะไม่ต้องพูดค่ะ
อ๋อโอเคฮะ
โอเคเอาใหม่นะคะพร้อมนะคะ1 2 3ไปค่ะ ยังไง ยังไงยังไงยังไง present ยังไงคะ โอเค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  คือน้องเขาเป็นคนเรียบร้อยนะคะน้องเขาก็เลยถืออย่างนี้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 อย่างเดียวเลยอาจจะเป็นคนย่อเก่งนะเป็นสายย่อหนึ่งย่อสองเขาอาจจะบอกว่าคู่นี้ถือแค่ไหนก็แบบไม่หนักเลยอ่ะเบาอ่ะ
อ่า อ๋อ
โอเค
โอเค
ท่านที่สองถือรองเท้าบูท
เอาแบบ ต้องแบบไหนคะ
เอางี้เอาต้นโชว์แป๊บนึงได้ไหมเอาขอตัวอย่างขอตัวอย่าง
อ่า
<laughs> ได้ขอตัวอย่าง ลองดู
อ่าเพลงมาครับผม
สมมติ เพลงมาค่ะ อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้คือเราจะขายรองเท้าเราจะให้เขาซื้อเราจะต้องแบบ อย่างเงี้ยโอเคปะโอเคปะพี่เขาเริ่มหนักใจแล้ว <laughs> อ่ะมาพร้อมค่ะไปค่ะรองเท้าบูทคู่นี้จะขายยังไง รองเท้า จะขายจะขายจะขายยังไงอ่ะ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  อ่ะ อ่ะ คล้ายๆคล้ายๆพี่เขาจะชวนยูโรลำวง <laughs> ขอบคุณ
ค่ะอายุเยอะแล้วถนัดรำวง
เป็นสายลำวงนะคะชวนลำวงแต่ว่าไม่หนักเลยใช่ไหมจ๊ะ
เบามาก
เบามากท่านนี้นะคะเราไม่ค่อยหนักใจเลยเราเชื่อมั่นมากๆว่าเขาจะ present ได้อย่างดีงามนะคะ
ขอแบบ love scene แบบ present รองเท้า
โอ้ย โอ้ยพร้อมไหมจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้ว music come on เฮ้เฮ้เฮ้ ยังไง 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 พอจ้า อ่ะกลับมาค่ะกลับมาขอเสียงปรบมือค่ะ คือจะบอกว่าถ้าอยู่ถ้าถูอีกนิดนึงเลขออกแล้วค่ะเลขออก อ่ะล้อเล่นล้อเล่นทีนี้ทั้งสามคนยืนแนวข้างหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาดูกันนะคะว่าสามีของเราเนี่ยเขาจะเลือกซื้อคู่ไหน
ครับผม
เดี๋ยวให้เอามือไปแตะไหล่คนที่คุณเลือกซื้อค่ะ พร้อมไหมจ๊ะสามี
จ้ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว คุณไปอยู่ข้างหลังสิคะทุกคนขยับขึ้นมา1ก้าวค่ะ อ่ะพร้อม และคู่ที่ยูโรจะซื้อคือ ทันดารันตันอ่ะมาไป คู่ไหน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 
เอาเลยฮะ สวัสดีครับ
อ่ะ
ครับ
เธอทำไมถึงเลือกคู่นี้อะคะ
ผมชอบคนเรียบร้อยครับ
พวกเราไม่น่าโชว์ธาตุแท้เลยไม่น่าโชว์ธาตุแท้เลยน่าจะซ่อนเอาไว้พลาดเนาะอ่ะขอบคุณค่ะของรางวัลเป็นเลือกคู่ไหนดีลูกสปอร์ตหรือ สีขาวนะคะ ที่รักจะบอกว่านอกจากได้รองเท้าแล้วนะคะมางาน Big Step X10 ทั้งทีผู้ชนะเนี่ยไม่ได้แค่อย่างเดียวได้2ชิ้นเดี๋ยวมอบรองเท้าก่อน
มอบแบบนี้เลยเหรอฮะ
จ้าจะได้ถ่ายรูปนะคะ
เอาไปข้างเดียวนะฮะ
ไม่ใช่เขาให้2ข้างเดี๋ยวเอามาเพิ่มอีกข้างหนึ่ง
เอา
<laughs> แล้วเราก็ใช้สาวบิวหยิบขึ้นมาเองเลยนะคะ
โอเคครับผม
อ่ะคนมาถือเลยเอาขับถือก่อนคู่หนึ่งเนาะ มีชิ้นนี้ด้วยค่ะคือให้เบิ้ล2ชิ้นนะจ๊ะ ส่วนผู้แพ้นะคะไม่ต้องร้องห่มร้องไห้เก็บรองเท้าก่อนนะคะใครอย่าถือเอาลงเวทีไม่ได้นะจ๊ะเก็บก่อนให้เรียบร้อยก็ได้รับรางวัลปลอบใจเช่นกันนะคะเดี๋ยวถ่ายรวมด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ยูโรมอบให้เชิญค่ะเชิญทุกคนค่ะ วันหลังเนาะเราต้องเรียบร้อยค่ะอย่าให้เขารู้ว่าเราเป็นยังไง เราต้องซ่อนเอาไว้ ถ่ายรวมเลยค่ะถ่ายรวมเลยค่ะถ่ายรวมเป็นเซตเลยนะคะ ผู้ชนะอยู่ตรงกลางเนาะ เห็นไหมแค่นี้ถ่ายรวมไหมคะถ่ายรวมอีกที่รักขาถ่ายรวมค่ะตรงกลางแล้วก็จะขนาบข้างเลยค่ะซ้ายขวา อันไหนเป็นกล้องหลักยกมือได้เลยนะคะกล้องหลักพี่สาวซาว่าตรงนั้นนะคะ โอเค เห็นไหมคือเล่นง่ายมากเลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ไม่น่าโชว์ท่าแท้เลย <laughs> ไม่งั้นน่ะก็ได้ไปแล้วใช่ไหมพวกเรา ไม่เป็นไร เกมแรกเนี่ยแค่เรียกน้ำย่อย เดี๋ยวมีอีกเกมหนึ่งใครที่มีบิลใบเสร็จแบรนด์เดวี่ใครที่มีบิลใบเสร็จแบรนด์เดวี่ถือกำไว้ให้มั่นนะคะ เดี๋ยวเป็นเกมต่อไปอ่ะเรามาฝั่งของแบรนด์เดวี่กันบ้างค่ะ
ครับผม
นี่เลยนะคะ นี่นะคะแบรนด์เดวี่ใครก็ได้ช่วยเก็บอันนี้ให้หน่อยค่ะ โอเคมาค่ะ มาที่แบรนด์เดวี่นะคะ จะบอกว่าสำหรับแบรนด์เดวี่เนี่ยแรกๆมาเนี่ยก็จะเป็น accessory เกี่ยวกับพวกเครื่องหนังของคุณผู้ชาย แต่ณปัจจุบันยุค 5G 2022 ดู
ทำไมฮะ
มีทุกสิ่ง มีทุกอย่าง กระเป๋าหนังคาดอกกระเป๋าใส่แล็ปท็อปอย่างเงี้ยนะคะ กระเป๋าซองอย่างงี้นะคะมีทุกอย่างกระเป๋าเป้
อ่า
ซึ่งตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ทุกเพศทุกวัย
ครับผม
ก็คือไม่ว่าจะไปไหนนะคะเดวี่พร้อมสำหรับคุณ anywhere anytime ทุกที่ทุกเวลาเดวี่พร้อมสำหรับคุณ ถามยูโรนิดนึง
ครับ
สมมุติว่าถ้าเกิดแบบปกติเวลาเราไปข้างนอก ไม่ว่าจะไปงานหรือว่าไปเดทอะไรอย่างเงี้ย accessory ที่เป็นเครื่องหนังในดวงใจที่แบบติดมากๆต้องมีคืออะไรคะ
คืออะไรครับ
ถามนะคะถาม
ถามผมเหรอ
ใช่
ว่า
ว่าแบบอย่างเช่นแบบเครื่องหนังตัวโปรดที่แบบต้องมีตลอดอย่างเงี้ย เช่นกระเป๋าสตางค์หนังเข็มขัดหนัง
ผมจะถ้าเป็นเข็มขัดครับเข็มขัด
อ่ะ เป็นเข็มขัดหนัง
หนัง ครับผม
โอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เพราะว่าเรามีสินค้าใหม่ของเดวี่ทำดันดาราดันดันไปดูไปโชว์ตรงกลาง เพราะว่ายิ่งใหญ่มาก
ใหญ่มากแล้วได้จ้ะได้จ้ะ
ฝากถือได้ไหมคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น New Arrival เป็นตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์เดวี่นะคะ ซึ่งคอนเซ็ปต์ก็คือใหญ่ จุ คุ้ม จะเห็นว่าใหญ่
ว่า
ใหญ่ไหม
ก็ถ้าวัดกับผมก็ธรรมดานะครับ
<laughs> ใหญ่อยู่
<laughs> ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่แล้วก็
ใช่ จุ
จุ
คุ้มนะคะ
คุ้มเลยก็คือใส่ได้หลายอย่างมาก
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็น Devi Black Series Backpack นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด เรามาดูนะคะว่าเขาทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกก็คือขนาดใหญ่ใส่ของได้เยอะ จุของได้เยอะ คุ้มสุดนะคะ และจะบอกว่าตัวนี้นะคะเขาสามารถใส่พวกโน้ตบุ๊กขนาด 16 นิ้วได้ใส่แล็ปท็อปนะคะ iPad อะไรอย่างนี้ได้ ที่ข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงนี้เขาจะมีฟองน้ำ เวลาที่เราใส่ของหนักๆอ่ะเราจะไม่ปวดไหล่ เพราะว่าเขามี support ให้ แล้วยูโรลองจับเนื้อผ้าสิ
เป็นผ้าแบบน่าจะเป็นกันน้ำกันฝนป่ะฮะ
อ๋อ ใช่ไม่ใช่ผ้าธรรมดานะคะเป็นผ้าที่ผลิตมาพิเศษเพราะว่าสามารถกันละอองน้ำได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งที่
ว่าแล้ว
Proud to present เขามีนี่เลยจ้ะช่องเสียบสาย USB
ชาร์จแบตเป็นเหมือนกระเป๋า
ใช่ก็คือ
power bank ไปในตัวเลย
ใช่ใช่ก็คือเอา power bank ไว้ข้างในแล้วก็เป็นสายซ่อนตรงนี้ถือเล่นไปสะพายกระเป๋าไปได้เลยนะคะพูดมาเยอะขนาดนี้จริงๆตัวนี้เขามี2ลายลายที่ยูโรถืออยู่เนี่ยนะคะจะเป็นลายดาวใช่เรียกว่า
อ่า เป็นลายดาวครับ
Black Star
Black Star
ใช่แล้วก็อีกลายหนึ่งนะคะชื่อเรียกว่า Black Diamond
Black Diamond ก็จะเป็นเพชรนะครับ
ใช่ ใช่ ก็คือเรียบๆแต่เก๋ดูมีสไตล์พูดฟีเจอร์มาทั้งหมดนี้แล้วเราให้ยูโรทายดีกว่า ว่าใบนี้ราคาเท่าไหร่ถ้าทายถูกเดี๋ยวซื้อให้เลย
จริงปะ
จริง
ผมแอบดูราคามาแล้วข้างหลัง
เฮ้ย <laughs> ทายเท่าไหร่ เท่าไหร่ฟีเจอร์ขนาดนี้ใบใหญ่ขนาดนี้ทำทุกอย่างกันละอองน้ำใส่แล็ปท็อปใส่
3,500 บาท
3,500 บาท 3,500 บาทเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ จริงๆแล้วไป
3,800
ผิดอยู่ค่ะจริงๆแล้วเฉลยเลยแล้วกันราคาปกติที่ขายทั่วไป 3,180 ใช่แต่ในวันนี้นะคะในงานนี้เหลือแค่
3,180 ขาย 4,500 บาท
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
พิเศษมาก
พิเศษมาก
ทุกคนจะบอกว่าเหลือไม่ถึง10ใบเหลือไม่ถึง10ใบเหลือแค่990 บาท
900ฮะ
990
990 บาทอ๋อ
ใช่ใบนี้
ก็คือ1,000 ทอน10 บาทนะครับสำหรับกระเป๋าใบนี้คือครบมาก
ใช่ ใช่
ใหญ่จุ
คุ้ม
คุ้ม
ใครที่อยากได้ต้องรีบนะคะเพราะว่าเหลือไม่ถึง10แล้วเดี๋ยวลองสะพายสิหล่อหรือเปล่าอยากเห็น อ๋อ เข้ากับชุดวันนี้มากเลย
ครับ
<laughs> เท่ไหมคะเท่ไหมคะ เท่
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้นะคะเดวี่ของเรานะคะก็มีของมาแจกเช่นกันค่ะใครมีบิลใบเสร็จเดวี่บ้างเอ่ยใครมีบิลใบเสร็จเดวี่บ้างเอ่ย
มีไหมครับ
Put your hands up ยกขึ้นมือขึ้นมา มีไหมเพราะว่าเราเดี๋ยวขอให้10คนที่มีบิลใบเสร็จเดวี่ก่อนเอางี้ขอคนที่มีบิลใบเสร็จแบรนด์เดวี่3ท่านกระซิบดังๆเลยค่ะว่าเกมนี้นะ ฟินมากๆใจหนาแค่ไหนก็ละลาย ขอคนที่มีบิลใบเสร็จของแบรนด์เดวี่ค่ะใครมียกมือค่ะ มีไหมมีไหม
มีไหมเอ่ย
ให้สิทธิ์คนที่มีบิลใบเสร็จก่อนนะมีไหมคะ มีไหม
มีไหมครับใครมีบิลใบเสร็จของ
ของเบ
เดวี่บ้างไหมครับ
นับหนึ่งนะ เอามาแล้วมาแล้วมาเลยค่ะมาเลยค่ะไม่ต้องอายวิ่งมาเลยลูกวิ่งมาค่ะวิ่งมาค่ะวิ่งมาค่ะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะใครมีมาเลยนะเพราะว่าเกมต่อไปนะคะคือฟินมากแล้วก็ของแจกก็คือว้าวด้วยแจกกระเป๋านะจ๊ะ อ่ะ มาแล้วยังเอ่ย
นะครับ
มาเลยค่ะกี่ท่านคะกี่ท่าน
โอ้โห
ทำไมคุณต้องโอ้โหด้วยล่ะ
<laughs> มันเป็นเกมที่แบบ
ทำไมคุณต้อง
<laughs> โอเค
อ่ะที่เหลือใครมีบัตรเดอะวันการ์ดบ้างคะ
ใครมีบัตร The One Card บ้างไหมครับ
มีไหมเอานี่อีกท่านหนึ่งค่ะเชิญเลยค่ะใครมี
เชิญเลยครับ
พี่ที่ใส่หน้ากากสีชมพูมายกก่อนเชิญเลยค่ะ
อ่า
อ๋อสเปรย์แล้วขึ้นมาได้เลยนะคะ ขึ้นทางนี้เดี๋ยวขอสเปรย์มือนิดนึงนะคะ ทั้งหมด3ท่าน
ครับผม
ที่รักขาขอดูของรางวัลที่เราจะให้ผู้ชนะหน่อยค่ะ นี่เป็นใบนี้ไม่ธรรมดานะใส่ไป
อ่า
ถือไปฟิตเนสได้แนวสปอร์ตเดวี่สปอร์ตเก๋ไหม
เก๋ครับเก๋
เราก็มี1ใบ นี่ผู้ชนะจะได้ใบนี้นะคะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมา สัมภาษณ์ผู้เข้าแข่งขันกันก่อน
โอเคครับผม
เริ่มจากคนแรกเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแหม่มค่ะ
ชื่อแหม่ม
พี่แหม่มเป็นคนตรังไหมจ๊ะ นครศรีธรรมราชเป็นนคร
นครศรีธรรมราช
พูดกันได้นี่พูดกันได้นี่
อายุเท่าไหร่ครับผมขอโทษนะฮะ
37ค่ะ
อายุ37ปีครับผมมา
ดูละครยูโรไหมจ๊ะ ติดตามตลอดค่ะ
ขอบคุณครับ
ติดตามตลอดน่ารักมากอีกท่านหนึ่งเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มที่เราขอสัมภาษณ์ดีกว่า
โอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชัยยศครับ
ชัยยศนะคะวันนี้คุณซื้ออะไรไปคะ
เป้
ให้ใครคะ
คุณเดวี่
ซื้อให้ใครคะ
คือใช้เอง
อ่า
ซื้อชัยเองหนุ่มคนนี้หล่อไหมคะ
หล่อครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขนาดผู้ชายเขายังชมว่าคุณหล่อ นี่สาวสวยสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะชื่อฮุ้งค่ะฮุ้งเป็นคนตรังไหมจ๊ะ ถ้าให้บอกยูโรได้3 คำ3 คำเท่านั้นไม่เอาเกินอยากบอก
เอาดีๆนะอย่าด่านะ กลัวมาก
<laughs> อยากบอกสามีของเราว่าอะไรคะ หล่อน่ารักค่ะหล่อน่ารักหล่อกับน่ารักโอ้ยทั้งหล่อทั้งน่ารักนะเรา
<laughs> ครับผม
ทีนี้มาถึงเกมกันบ้างเกมเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูเชิญตรงกลางนะ
ครับ
เกมชื่อเกมว่า Eye Contact นะคะก็คือเราจะยืนตรงกันข้ามกันแบบนี้มี social distance นิดหน่อยนะคะ
ครับ อ่า
นิดหน่อยประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราจะสบสายตาเขาใครที่กระพริบตาถ้าเกิดสมมติว่า ถ้าเกิดยูโรกระพริบตาเราชนะ แต่ถ้าเกิดเรากระพริบตาก่อนยูโรเราแพ้ อย่างเช่นหนึ่งสอง
แล้วใครเป็นกรรมการพี่ตุ๊กตูนเป็นกรรมการ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ ตัดสินกันยังไงอ่ะ
ไม่มีจับเวลา
อ่ะ
ก็คือถ้าเกิดสมมติชนะคู่เป่ายิงฉุบ
อ่าโอเค
โอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเค ได้ลองดูหนึ่งสองสาม เฮ้ยมีพริบตาหรือเปล่านะ โอ้ยอย่างเงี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 ้ยแพ้เราชนะเราชนะโอเคไหม
ผมแพ้โอเค
ไม่ยากเลยง่ายๆใครจะเล่นเป็นคนแรกคะ เอาพี่ผู้ชายดีกว่า
ครับผม
คุณเคยต้องสบตาคุณผู้ชายหรือเปล่า เราขอยูโรครับ
ครับ
เนื่องจากยูโรเป็นนักแสดง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถสั่งได้ว่าจะเอาสายตาแบบไหน
ถ้าทำแบบไหนคืออะไรอ่ะ
<laughs> ลอง
ครับผม
ขอเป็นสายตาแบบ จะไปขอลูกสาวเขาอะ จะทำสายตาแบบไหน โอเคไหมพี่คะพี่ต้องเก่งตาไว้เพื่อกระเป๋าเพื่อกระเป๋านะเบิ่งตาไว้โอเคไหมคะถ้าเกิดพร้อมแล้ว music come on แพ้แล้ว พี่คะพี่ทำไมกระพริบตาไวจังเลยคะลมมันพัดเหรอคะ ลมมันพัดใส่พี่เหรอคะ อ๋อลมพัด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ท่านต่อไปเอาเป็นคนนี้ละกันค่ะ เชิญนะคะ ปกติดูละครทุกตอนเลยเหรอคะ ชอบตอนไหนที่สุดคะ
ก็ชอบทุกตอนถ้าจะให้ชอบมากก็คือเข้าบทกับนางเอกนะคะ
ชอบตอนที่เข้าซีนกับนางเอกเอางี้คุณมองเขาเหมือนเขาเป็นนางเอกของคุณอะ
โอเคครับ
ให้มองเขาเหมือนเขาเป็นนางเอกของคุณนะ พี่คะ
เบิกตานะ
เบิกตา <laughs> พร้อมค่ะหนึ่งสองสาม
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
ว้า
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง
วสู้สู้ เอ้ ย
ชอบเธอ
ทำไมเธอคิดถึงนางเอกอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ผมแพ้ผู้หญิงผมแพ้ผู้หญิง
แหม ชนะค่ะพี่ยอดอ่ะอีกท่านหนึ่ง คนนี้นะด้วยสีสัน colorful ฟุ้งฟิ้งนะคะเราแบบให้ความหวังมาคุณต้องชนะนะ อ่ะ โอเค คนนี้ขอสายตาแบบเซ็กซี่ เซ็กซี่เล่าร้อน โอเค พี่คะหนูขอเพลงเซ็กซี่และเล่าร้อนพร้อม music come on อย่ากระพริบตานะ ตอนนี้ <laughs> ทำไมอ่ะ
โอ้ย ผมเก่งตารางไม่ได้
ช่วงนี้ทำงานหนักอยู่ไม่เป็นไรค่ะเป็นสองคนที่ชนะเป็นผู้หญิงนะคะเดี๋ยวเราจะให้เป่ายิงชุบเนาะอ่ะมาค่ะทั้งสองคนค่ะ หันหลังค่ะหันหลังค่ะหันหลังหันหลังหันหลังชนกันจะได้ไม่เห็นว่าจะออกอะไรเนาะแต่แล้วเดี๋ยวตุ๊กจะพูดว่าปากกระเป๋ายิงฉุบพอได้ยินคำว่าฉุบก็คือ หันหน้ากลับมาเจอกันแล้วก็ออกเลยใครชนะคือชนะโอเคไหมจ๊ะยูโรช่วยดูนะ
โอเคครับ
พร้อมนะจ๊ะ อ่ะ1 2 3ปากกระเป๋ายิงฉุบ เสมอเสมอเหรอคะอีกทีหนึ่งอ่ะ
เสมอเสมอครับออกกระดาษเหมือนกัน
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งปากกระเป๋ายิงฉุบ
กรรไกรชนะ
เย้
โอเค
อ่ะเดี๋ยวให้ สำหรับผู้ชนะนะคะจะได้กระเป๋านะคะเดวี่สปอร์ตไปนะคะพร้อมกันนั้นนะคะเราก็มีเบิ้ลให้ด้วย เพราะผู้ชนะนะคะจะต้องได้เยอะกว่านะคะเป็นกระเป๋าแบบน่ารักน่ารัก cute ๆเดี๋ยวให้พร้อมกันเลย บนเวทียังไม่ให้เซลฟี่นะคะ นะคะส่วนที่เหลือนะคะเราก็มีของรางวัลมอบให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปซ้ายขวาเลยค่ะ เดี๋ยวยูโรตรงอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะส่วนผู้เข้าแข่งขันเชิญเลยนะคะประกบเลยค่ะประกบเลยค่ะขอรูปรวมหน่อยนะจ๊ะ เห็นไหมว่ามันเล่นง่ายมากๆโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณผู้เข้าแข่งขันของเราด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเอาละค่ะทุกคนค่ะจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้ ยูโรเขาจะใช้มือถือของเขาอะเซลฟี่กับทุกคนด้วยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปไหนเนาะเดี๋ยวเราขอให้ซีนผู้บริหารก่อนได้ไหมจ๊ะได้นะคะโอเค และโอกาสนี้นะคะดิฉันค่ะขอเรียนเชิญคุณกรกิจทองสมค่ะผู้จัดการทั่วไปนะคะโรบินสันตรังขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ